ยักษ์บาม่าเพศผู้เพศเมียคละกันอยู่ในนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไก่2 เดือนกว่า
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละ55 บาทจ้ะราคาเดียว
55 บาทค่ะ
จ้ะ 55 บาทแต่เป็นไก่ที่ว่าโตเร็วมากแล้วก็อึดมาก
ค่ะ
ไม่เคยได้ใส่ไม่เคยได้ส่องไฟเลยไม่แล้วก็ไม่มีไม่ตายสักตัวหนึ่ง
อ่า แข็งแรง
แข็งแรงมากดำ ดำสนิทดำทั้งไส้ดำทั้งพุงห่านจีนค่ะเริ่มมีช่วงนี้เริ่มมีแต่ไม่เยอะนะมีน้อยๆอยู่
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจวันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่ร้านโชคไก่ไข่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้เป็นไก่ไข่นะคะไก่ไข่อายุ1
ค่ะ
อาทิตย์
1 อาทิตย์
1 อาทิตย์ค่ะตัวเมียล้วนๆ
ค่ะ ค่ะ
ตัวละ55 บาทค่ะตอนนี้
ตัวละ55นะ
จ้า 55 บาทช่วงนี้ต้องอบไฟหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศมันหนาว
ค่ะ ค่ะ อ่า
อากาศมันมีเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอะไรอย่างเงี้ยต้องอบไฟแต่ก็อบอีกสักอาทิตย์เดียวละค่ะอีกอาทิตย์เดียวก็พอแล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ
อบไฟเตี้ยๆใช้ไฟเตี้ยๆนะคะ
ค่ะ เขาก็มีเข้ามาตลอดเลยนะ
มีครับมีตลอดค่ะมีตลอดเลย
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งจะมีของเข้ามาทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งจะมีของเข้ามาทีหนึ่ง
ค่ะ
อาทิตย์ละครั้งค่ะของเข้าอาทิตย์ละครั้ง อันนี้เป็นเป็ดไข่นะคะเป็ดไก่เป็ดไข่กากีคัมเบล
ค่ะ ค่ะ
อายุ1 อาทิตย์ค่ะตัวเมียล้วนค่ะ
1 อาทิตย์ตัวเมียล้วน
ตัวเมียล้วนๆไม่ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นตัวผู้นะคะอาจจะมีตัวผู้บ้างคือ100
ค่ะ ค่ะ
ตัวอาจจะมีสักตัวหรือ2 ตัวเพราะว่าใช้คนคัด
อืม ค่ะ
ใช้ QC คัดเอาว่าจะมีพลาดบ้างอะเนาะ
ค่ะ อืม
มีพลาดบ้างแต่ก็ไม่เยอะหรอก
ค่ะ แต่ก็จะเน้นไปที่เพศเมียเสียส่วนใหญ่เลย
ใช่ค่ะจะเน้นไปที่เพศเมีย100 ตัวจะมีเป็นตัวผู้สัก2 ตัวไม่น่าเกลียด
ค่ะ ราคาเท่าไรคะถ้าไซซ์นี้
ราคาตัวละ40 บาทค่ะตอนนี้
40 บาทนะ
ตัวละ 40 บาท
ค่ะ
ขึ้นจากเดิมมา2 บาท
มีเข้ามาตลอดเหมือนกันนะคะ
มีตลอดค่ะนี่มีตลอดเลย อันนี้เป็นเป็ดเทศนะคะเป็ดเทศกับเป็ดบาบารี่จะคล้ายกันมาก
ค่ะ ค่ะ
มันจะต่างกันตรงหัว
ค่ะ
หรือก็ตรงลายถ้าเป็นเป็ดบาบารี่เขาจะมีลายดำๆตัวขาตัวเหลืองเนี่ยนะคะเวลาเขาโตขึ้นมาแล้วก็จะเป็นสีขาวจะเปลี่ยนเป็นสีขาว
อา ค่ะ อา ค่ะ
เปลี่ยนสีเป็นสีขาว สีขาวล้วนจะเรียกว่าเป็ดเทศแต่ถ้าตัวไหนที่มีด่างๆขึ้นมานี่ก็จะเรียกว่าเป็นเป็ดบาบารี่
ค่ะ อายุเท่าไรนะคะ
อายุ1 อาทิตย์ค่ะอันนี้ปลาเป็น2 อาทิตย์ละ
อ๋อนี่เกือบ2 อาทิตย์แล้ว
จ้ะ2 อาทิตย์แล้วจ้ะ2 อาทิตย์แล้ว
ค่ะ ราคาเท่าไรนะคะ
ตัวละ55 บาทจ้ะราคาเดียว
55 บาทค่ะ
จ้ะ 55 บาท
หนูทำไมนอนกันงั้นน่ะ <laughs> อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วนอนเพราะว่า
อิ่มแล้ว
ส่วนมากทั่วไปที่เขาเลี้ยงอย่างเงี้ยเขาจะขายเขาขายอย่างเงี้ยนะเขาจะไม่ให้กินเยอะเพราะว่าพอกินเยอะแล้วเขาจะนอนแล้ว
ค่ะ ค่ะ อา
ลูกค้าก็จะมาดูว่า เป็ดไม่แข็งแรงแต่จริงๆแล้วคือเขาอิ่มให้เขาอิ่มแล้วเขาจะนอน
อ๋อแต่เขาอิ่ม เมื่อกี้ยังเห็นเล่นกันอยู่เลยอะ ตอนนี้
ใช่
<chuckles> นึกจะนอนก็นอนกันหมดเลยลูก
อิ่ม อิ่มแล้วเขาจะนอน เป็ดพวกนี้นี่มีข้อห้ามอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่า
ค่ะ
เล็กๆไม่ให้เล่นน้ำให้กินอย่างเดียวทำไงก็ได้ให้กินแค่กินน้ำแต่ไม่ให้เล่นน้ำเพราะถ้าเกิดเขาเล่นน้ำแล้วเขาตัวเปียกพอตัวเปียกแล้วเขาจะตายเหมือนกับว่าเขาจะเป็นตะคริวตายอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
เลยจะไม่ให้เล่นน้ำค่ะ
เหมือนยังสะบัดน้ำอะไรไม่เป็น
ใช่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 
ค่ะ
ก็จะไม่ให้เล่นน้ำตอนเล็กๆแค่ให้กินกินทั้งวัน
ค่ะ
ให้กินทั้งวันส่วนอาหารนี่ให้กินแค่เช้ามื้อเย็นมื้อพอไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็ดอี้เหลียงนะคะ
ค่ะ
เป็ดอี้เหลียงเป็ดปักกิ่งจะคล้ายกันแต่ว่าเป็ดอี้เหลียงนี่จะตัวใหญ่กว่าตัวปักกิ่งคล้ายกันละค่ะคล้ายกันเลย
ค่ะ ค่ะ
อี้เหลียงจะตัวใหญ่กว่าเป็น ตัวประมาณสัก4-5 โล จะมีคละเพศนะคะมีผู้เมียคละเพศกันอยู่ในนี้แต่แม่ค้าไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไซส์นี้อายุเท่าไหร่คะเจ๊
ไซส์นี้อายุอาทิตย์เดียวค่ะ ตัวละ55 บาทราคาเดียวค่ะ
55 ค่ะ
55 บาทราคาเดียว
มีเยอะนะวันนี้
มีเยอะค่ะมีเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์พอดีช่วงเสาร์อาทิตย์จะมีของเยอะแต่
อ๋อ ช่วงนี้มีเข้าตลอดไหมคะ
มีตลอดเลยค่ะมีทั้งอาทิตย์ค่ะมีตลอดทั้งอาทิตย์มีตลอดค่ะ
ค่ะ วันนี้มีหลายกรงอยู่นะ
มีเยอะอยู่ค่ะวันนี้
ค่ะ
อันนี้ เรียกว่าห่านค่ะ
ค่ะ
ห่านจีน
ห่างจีน
ห่านจีนค่ะเริ่มมีช่วงนี้เริ่มมีแต่ไม่เยอะนะมีน้อยๆอยู่เริ่มมี
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อมีมาไม่เยอะ
ไม่เยอะมีไม่เยอะมีน้อยๆ
ค่ะ เขาจะเข้าหา
หล
มานี่มาลูกมามา
งมา
เร็วอ๋อหลงมา
หลงมา
ค่ะปกติเขาจะมีช่วงไหนอะคะ
มันจะมีช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนู้นแต่นี่หลงมาค่ะใช่
ค่ะ อ๋อจะเยอะอ๋อแต่นี่หลงมา
ใช่จะเยอะช่วงนู้น
ค่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ยเนี้ย
อันนี้อายุได้3 อาทิตย์ค่ะ3 อาทิตย์
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละ350 บาทจ้ะช่วงนี้มันเป็นช่วงหลงฤดู
ค่ะ อ๋อหายาก
หลงฤดูใช่หายากหลงฤดูราคาก็จะขึ้นเป็น350ขึ้น50 บาทแต่ปกติแล้วจะขายตัวละ300
ค่ะ
บาทห่านขาวห่านเทานะห่านขาวไม่มี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่ายังมีหลายตัวให้เลือกนะเนี่ย
มีหลายตัวค่ะแต่ว่าวันนี้เสาร์อาทิตย์จะขายดี
ค่ะ อ่า
เสาร์อาทิตย์จะได้ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่แหละ
ค่ะ
ลูกค้าจะเยอะเยอะช่วงเสาร์อาทิตย์ เป็นวันหยุดด้วยนะ
ค่ะ
ทั้งคนที่ทำงานราชการทั้งชาวบ้านก็จะมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์กันเพราะว่าตลาดฟิชวิลเลจเนี่ยเสาร์อาทิตย์จะมีของขายเยอะต้นไม้พวกนี้มีเยอะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะเดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะแล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
อันนี้เรียกว่าไก่สามสายนะคะ
ค่ะ
ไก่สามสายก็จะคละเพศผู้เมียอยู่
ค่ะ
แต่เป็นไก่ที่ว่าโตเร็วมากแล้วก็อึดมาก
ค่ะ
ไม่เคยได้ใส่ไม่เคยได้ส่องไฟเลยไม่แล้วก็ไม่มีไม่ตายสักตัวหนึ่ง
อ่า แข็งแรง
แข็งแรงมาก
ค่ะ
มันเป็นสามสายเลือด
ค่ะ
ไก่ที่เลือดไม่ชิดอ่ะเขาจะแข็งแรงไม่ต้องดูแลมากมายเลยเลี้ยงยังไงก็รอด
ค่ะ
ไม่ตาย
แล้วเขาเน้นไปที่อะไรคะทานเนื้อ
เนื้อทานเนื้อทานเนื้อแต่ว่าเราจะไปเลี้ยงปล่อยเป็นไก่บ้านได้เลยเพราะว่าเขาจะไปผสมพันธุ์แล้วออกลูกได้เอง
อ๋อ ค่ะ อัน
สามารถฟักไข่ได้
นี้จะเข้ากล้องกันอย่างเดียวเลยลูก <chuckles> ลุมกันอยู่หน้ากล้องอ่ะอันนี้มันคะ
ส่วนมากแล้วไอ้หัวแดงๆนี่จะเป็นตัวผู้นะ
อ๋อสังเกตได้ที่หัวแดงๆอ่ะคือ
ใช่จ้ะ หัวแดงๆส่วนมากจะเป็นตัวผู้
ค่ะ ถ้าหัวดำๆเลยก็คือตัวเมีย
ส่วนมากจะเป็นตัวเมียแต่หัวแดงๆส่วนมากแล้วจะเป็นตัวผู้
อ๋อ ค่ะ <chuckles> จะเข้าหากล้องกันอย่าง
แต่คนก็จะชอบเป็นเอาเป็นตัวผู้เนาะเพราะว่าตัวผู้ตัวมันใหญ่เพราะว่าเป็นไก่พวกนี้ก็จะใช้เนื้อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไก่
ราคาเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ราคาตัวละ45 บาทจ้ะตามไซส์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงไปสัก3
ค่ะ
อาทิตย์หรือ4 อาทิตย์ขึ้นเงี้ยตัวมันใหญ่ขึ้น
ค่ะ
มันกินอาหารขึ้นเจ๊ก็ขายตัวละ50 บาท
อืม
ถ้ามันใหญ่ขึ้นเนาะ
ราคาก็อยู่ที่ไซส์
ใช่ค่ะราคาอยู่ที่ไซส์
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมคะช่วงนี้
มีเข้ามาไม่ค่อยมีค่ะไม่ช่วงนี้เขาจะมีเข้ามาเพราะว่ามันใกล้จะเชงเม้ง ใกล้ช่วงเชงเม้งพวกเนี้ยการเทศกาลที่คนจีนใช้เขาก็จะเพาะออกมาแต่ถ้าเลยเทศกาลนี้ไปแล้วก็จะไม่ค่อยมีไก่สามสาย
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
นอกจากตามสั่ง อันนี้เรียกว่านกคุ้มค่ะ
นกคุ้ม
นกคุ้ม
ค่ะ
นกคุ้มเป็นนกนอกเป็นนกของเป็นของนอก
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับ นกคุ้มบ้านเราเขาจะเรียกว่านกคุ้มแต่นกคุ้มบ้านเรานี่ตัวใหญ่ๆกว่านี้แล้วก็จะลายกว่านี้นกอันนั้นคือนกผิดกฎหมายเลี้ยงไม่ได้
อ่า ค่ะ ค่ะ
โดน
มีหลายสีเลยนะ
อันนี้เรียกว่านกคุ้มเป็นนกของนอกเป็นนกเพาะเป็นลูกเพาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ตัวละ100 บาทจ้ะเลี้ยงไว้สำหรับเสริมฮวงจุ้ย
ค่ะ
นกคนนี้นะเลี้ยงไว้สำหรับเสริมฮวงจุ้ยเลี้ยงง่าย
ค่ะ เป็นคุ้มอะไรนะอันเนี้ย
นกคุ้มเขาเรียกว่านกคุ้มเรียกทรัพย์
อ๋อ
เรียกตามภาษาชาวบ้านเนาะ
ค่ะ สีสวยๆเลยอ่ะมีให้เลือกเยอะเลยนะ ขนสวยๆด้วยนะวันนี้เหมือนไม่ค่อยจิกกันเลย
ไม่โดนน้ำไม่โดนน้ำค่ะ
อ่า
ไม่โดนน้ำแล้วก็
เริ่มที่จะไข่หรือยังคะเนี่ย
อันนี้เริ่มไข่แล้วค่ะไข่แล้วแต่ว่าไข่มันเจ๊ก็ให้ลูกน้องเอาไปกินหมดแหละ
ค่ะ อ๋อเริ่มไข่แล้วค่ะ
เริ่มไข่แล้วกินได้ด้วยนะไข่มันอะ
อ๋อ
ไข่น้องจะอร่อยกว่าไข่นกกระทาเพราะว่าเขาจะเหนียวกว่าแต่แกะยากเพราะว่าใบเล็ก
<chuckles> ค่ะ อ๋อแกะยากใบเล็ก
แกะยากใบเล็กแต่กินได้กินอร่อยกว่าไข่นกกระทา
ค่ะ อ่า ค่ะ100ใช่ไหมคะ
ตัวละ100 บาทจ้ะอันนี้นกกระทาค่ะอันนี้เรียกว่านกกระทาไข่
ค่ะ
ตัวเมียล้วนๆอายุ45 วันค่ะตัวนี้อายุ45 วันแล้ว บางตัวก็ไข่แล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวเมียล้วนๆค่ะตัวเมียล้วนๆนกกระทาไข่
ค่ะ ค่ะ เริ่มไข่หรือยังคะนี้
เริ่มไข่แล้วค่ะอันนี้เริ่มไข่แล้วตัวละ50 บาทจ้ะ
ค่ะ
เริ่มไข่แล้ว
ตัวละ50 นะ
50 บาท
มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ
เยอะค่ะเยอะ อันนี้เรียกว่าพม่าง่อนค่ะพม่าง่อน
ค่ะ
เราจะเรียกเป็นไก่บ้านก็ได้
ค่ะ
หรือจะเรียกเป็นไก่ พิเศษก็ได้ จะมี
อายุเท่าไหร่นะ
ขายตัวละ120 บาทจ้ะ
ค่ะ
ตัว120 บาทแต่ถ้าเกิดลูกค้าน่ารักน่ารักมาต่อเจ๊100เจ๊ก็ขายละ
อ๋อราคาก็ยังต่อรองกันได้
ใช่แต่ราคาต่อรองกันได้
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุอันนี้1 เดือนค่ะอายุ1
1 เดือนค่ะมีเข้ามาตลอดไหมคะ
เดือน มีเข้ามาตลอดแล้วค่ะมีเรื่อยๆ
เขาจะเข้าหานะจะจิกกล้องกันอย่างเดียวเลยลูกตอนเนี้ย
ใช่เขาจะกินเก่งกินเก่งเลี้ยงง่ายไก่พวกนี้เป็นไก่บ้านๆไก่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ อ่า ดูโครงสร้างก็โอเคนะ
ใช่ไก่บ้านๆแข็งแรง
ค่ะ
ไม่ได้ถนอมเลยนะ
อ่า ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะคะค่ะ
จ้ะ ราคาต่อรองกันได้ อันนี้เป็นไก่ดำค่ะไก่ดำมองโก
ค่ะ ไก่ดำมองโก
ไก่ดำมองโก
ค่ะ
ดำ ดำสนิทดำทั้งไส้ดำทั้งพุง
แต่ขนไม่ดำ
ดำหมดเลย ขนจะไม่ดำค่ะขนจะไม่ดำ
อ่า
ขนจะเป็นสีแทน
ค่ะ
แดงๆ
อ่า
ไก่ดำมองโกส่วนมากแล้วก็จะเลี้ยงเอาไว้เพื่อทำยามันเป็นข้าวยา
ค่ะ ค่ะ
ยาแก้โรคเหน็บชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ทำยาได้
ค่ะ อ่า
ตัวใหญ่ๆค่ะตัวนึงประมาณสัก3 โล3 โลกว่าได้
อันนี้อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้อายุ2 เดือนกว่าแล้วค่ะ
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าจะ3 เดือนแล้ว
ค่ะ เอาใกล้จะ3 เดือน
ก็จะ3 เดือนแล้วค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ตัวละ200 บาทจ้ะตัวละ 200 บาท
ค่ะเขามีเข้ามาตลอดไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ตลอดค่ะอันนี้
นานๆเหรอคะ
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วหม
อ๋อ
ดรอบแล้วแล้ว
ค่ะ
พ่อแม่เขาเปลี่ยนพ่อแม่อยู่ก็ต้องรอเป็นปีอะค่ะกว่าจะได้ขายอีกทีนึง
ค่ะ ก็ถือว่ามีน้อย
มีน้อยค่ะมีน้อยมีเข้ามาน้อยไม่เยอะมีไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ เขาต่างจากไก่ดำภูพานอะไรอันนั้นไหม
ที่ขนค่ะต่างที่ขนอย่างเดียวค่ะ
อ๋อต่างแค่ขนอย่างเดียว
ต่างที่ขนอย่างเดียวเพราะถ้าเป็นไก่ดำภูพานนี่ขนจะดำแต่เนื้อก็ดำเหมือนกันหมดอันนี้เหมือนกันหมดทุกอย่างยกเว้นขนอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อ่า
ขนอย่างเดียวที่ไม่ดำ
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ยักษ์บาม่าค่ะ
ค่ะ
ไก่ยักษ์บาม่าเพศผู้เพศเมียคละกันอยู่ในนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไก่2 เดือนกว่า
ค่ะ มีสองสีเหรอคะ
มี หลายสีค่ะแต่ว่าวันนี้มีแค่2 สี
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ที่ เจ๊ทำเอง
อ๋อเจ๊ทำเองเพาะเอง
เจ๊ทำเองใช่เป็นไก่ที่เจ๊ทำเองเพาะเอง
ค่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ยเจ๊เนี่ย
อันนี้อายุ2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนละ
ค่ะตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ตัวละ350 บาท
350 ทุกสีใช่ไหมคะ
จ้ะ ทุกสีค่ะราคาเดียวทุกสี
ค่ะ ปกติจะมีสีหลายสี
มีหลายสีมีสีเทา
อ่า
สีเทาสีขาวสีดำแต่วันนี้มีเท่านี้
ค่ะ อ๋อ ของเจ๊เพาะเองนะ
เจ๊เพาะเอง
เขาจะได้มาจำหน่ายตลอดไหมเจ๊
มีเรื่อยๆค่ะแต่ครั้งละไม่เยอะเท่านั้นเองครั้งละไม่เยอะมีเรื่อยๆแต่ครั้งละไม่เยอะ
มีเรื่อยๆ ค่ะ ไก่ยักษ์บาม่า
ไก่ยักษ์บาม่า
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ต๊อกค่ะ
ค่ะ
ไก่ต๊อกคละเพศผู้เพศเมีย อันนี้เรียกว่าสีม่วงนะคะ
ค่ะ
สีม่วงแล้วก็มีสีม่วงสีขาว
อ๋อนี่คือม่วง
ใช่ม่วง เดี๋ยวพอมันโตขึ้นมาแล้วสีมันจะชัดกว่านี้ค่ะ นี่ยังเด็กอยู่สีก็เลยไม่ชัด
ค่ะ
เดี๋ยวโตขึ้นมาแล้วสีขาวอะค่ะ จุดขาวๆมันจะชัดเจนขึ้นสวย
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือยังเด็กอยู่ไก่2 เดือน
อายุ 2 เดือน
ค่ะ2 เดือน
ค่ะ
เจ๊ขายอยู่ตัวละ 200ค่ะ
มีเยอะนะ ตัวละ200
200
ค่ะ ช่วงนี้มีเข้ามาตลอดไหมคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงของไก่ต๊อกค่ะ ปีละครั้งเดียว
อ๋อ ปีละครั้งมีช่วงนี้
ค่ะไก่ต๊อกปีละครั้งเดียว มีช่วงหน้าฝนครั้งเดียว
ค่ะ
ปีละครั้งเดียว แต่ว่าไก่ต๊อกนี่เขาจะไข่เยอะ ตัวหนึ่งไข่ประมาณ30ใบ
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ
ไข่เยอะ ค่ะ ไข่เยอะ เขาชอบไข่ในป่านะคะ เขาชอบไข่ในป่าเขาไปไข่ในป่าใช่
เอาไปไข่ในป่า
เขาชอบเข้าไปไข่ในป่า
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเลี้ยงแต่เล็กๆ แต่ถ้าเลี้ยงตอนโตแล้วเขาจะไม่เชื่อง เขาจะบินสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
อยู่นู้นในยอดตาลนู้น บินสูง
อ๋อ แล้วอันนี้เราดูยังไงคะเนี่ยเพศผู้เพศเมีย
ดูไม่ออกค่ะดูไม่เจ๊ดูไม่เป็นค่ะ
อ๋อดูไม่ออก
แต่ว่าเวลาขายให้ลูกค้าเนี่ยจะจับคนละเสียง
อ๋อ
จะจับออกมาแล้วให้มันร้องคนละเสียง ก็คือได้เสียงตัวผู้ตัวเมียชัวร์
อ๋อจับเสียงเอา
เพราะว่าจะเอาคนละเสียงจ้ะมันเจ๊จำไม่ได้ว่าไอ้ตอกนัดนี่ตัวผู้หรือว่าตอกนัดตัวเมีย
ค่ะ
แต่เขาจะร้องไม่เหมือนกัน
อ่า
ไอ้ตัวหนึ่งเขาจะร้องต๊อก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 อีกตัวจะร้องว่าตอกนัดตอกนัดตอกนัด แต่ไม่รู้ว่าตอกนัดผู้หรือว่าตอกนัดเมีย เจ๊จำไม่ได้
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคา200 บาทค่ะ
200 บาททุกสีนะ
ทุกสีค่ะ ทุกสี อันนี้เป็นสีดั้งเดิมนะคะ ไก่ต๊อกสีดั้งเดิมจะเป็นสีดำ
ค่ะ
สีดั้งเดิม สีโบราณ
สีดั้งเดิมก็คือสีนี้ใช่ไหมคะ
สีนี้ค่ะ สีดั้งเดิมสีโบราณ
อ๋อหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาสีนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
จะเป็นลายแฟนซีอะไรพวกนี้คือพัฒนานู่นอ่ะ อันนู้นคือลายแฟนซีเห็นปะ
ค่ะ มีขาวๆอะนะ
ขาวๆนั่นน่ะ ใช่ นั่นคือลายแฟนซีลายที่พัฒนาขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เป็นสีขาวกับ ลายโบราณผสมกันก็เลยออกมาด่าง
ค่ะ อายุเท่าไหร่อะไซส์นี้
อายุ2 เดือนค่ะ อายุ2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา200 บาทจ้ะ ราคาเดียวเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหมือนกันราคาเดียวกันแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนเลย
จ้ะ ใช่จ้ะ ใช่เลย
ค่ะ อายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มไข่นะคะ
น่าจะ7-8 เดือนนะคะ เริ่มไข่7-8 เดือน
ค่ะ ไข่ทีเยอะด้วย
30 ใบ
ค่ะ
ไข่ทีเยอะแต่ชอบไข่ในป่า
อ่า
อันนี้เรียกว่าไก่ซีไบต์ค่ะ
ค่ะ
ไก่ซีไบต์เพศผู้เพศเมีย
ค่ะ
ตัวผู้ที่มีกระโดงแดงๆอะค่ะ อันนั้นเรียกว่าตัวผู้
ค่ะ ค่ะ
หัวเขาสวยนะ
อันนี้สี่ใบทอง
ซีไบต์ทองค่ะ ซีไบต์ทอง
ค่ะ คู่กันเลย
เป็นผู้เมีย
ค่ะ
เจ๊ขายอยู่คู่ละ 1,200 บาท
1,200
จะมีคู่เดียว
ค่ะ แล้วเงินมีไหมคะ
เงินไม่มีค่ะ เงินไม่มี
ค่ะ สวยนะ มีคู่เดียว
สวย มีเงินยังลูกค้ามีค่ะ แต่ว่าลูก
ยังไม่เอามาส่ง
ยังไม่เอามาส่ง ยังไม่เอามาส่ง
อ๋อ ก็อยากได้สีเงินก็ลองติดต่อสอบถามได้แต่ว่าวันนี้ยังไม่เข้ามา
จ้ะได้ แต่วันนี้ยังไม่มีค่ะ
ค่ะ
ติดต่อสอบถามได้
ค่ะเริ่มจากไข่หรือยังอ่ะ
น้องเขาบอ กว่าเขาเลี้ยงปล่อยแล้วมันบินขึ้นต้นมะม่วงจับไม่ได้
อ๋อ แล้วเขาเริ่มจะไข่หรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะยังไม่เริ่มไข่
ยังไม่ไข่นะอายุเท่าไหร่คะเจ๊
จ้ะแต่ใกล้แล้วแหละประมาณ 7-8 เดือนแล้ว
ค่ะ
ไก่ประมาณ 7-8 เดือนจะเริ่มอีกแป๊บหนึ่งก็ไข่แล้วแหละเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสาวเต็มที่แล้ว
ค่ะ คู่ละ 1,200
1,200 บาท
ค่ะ
ถ้าเกิดถูกใจมาต่อราคาเดี๋ยวเจ๊ลดให้
ต่อรองกันได้
ได้ลดให้ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ส่งนะคะไม่ได้ส่ง
ค่ะเจ๊ไม่สะดวกเรื่องส่งนะก็สนใจก็มาที่
ไม่สะดวก เรื่องส่งค่ะ มาที่ร้านได้เลย
ค่ะตลาดฟิชวิลเลจนะ
จ้าไม่สะดวกเรื่องส่งจริงๆค่ะ
ค่ะ อยู่ซอย 11ท้ายซอยเลยไหมคะ
ท้ายซอยเลยค่ะอยู่ซอย11ท้ายซอยเลย
ท้ายซอยเลยนะหัวมุมค่ะ
จ้า อันนี้เป็นไก่แจ้นะคะไก่แจ้แฟนไก่แจ้เตี้ยเรียกว่าไก่แจ้เตี้ย
ค่ะ ไก่แจ้
ไก่แจ้เตี้ยตัวนี้
ค่ะ ขอนี้ออกหน่อยค่ะเด็กๆ อายุเท่าไหร่กันแล้วคะเนี่ย
อายุน้องประมาณ 6-7 เดือนแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ไข่แล้ว
เอาไข่แล้วนะ
ไข่แล้วจ้ะไข่แล้ว
ค่ะ เหมือนมีตัวผู้หนึ่งเหรอคะ
ตัวผู้1ตัวจ้ะ
นอกนั้นเป็นตัวเมียเนาะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละ400คู่ละ700 บาท
มีเข้ามาตลอดนะคะ
ตลอดเลยค่ะจะมีขาวมั่งเป็นลายมั่ง
หลายสีสลับกัน
จะคละกันไป จะคละกันไปเพราะว่าเจ๊มีลูกฟาร์มเยอะมีลูกฟาร์มเยอะแล้วตอนนี้ก็ช่วยๆกันขายเนาะ
ค่ะ ค่ะ มีหลายสีนะ
มีหลายสีอยู่
ค่ะ
เป็นไก่แจ้เตี้ยค่ะเตี้ยจริงๆ
ค่ะ เตี้ยจริงๆ
เตี้ยจริงๆอันนี้เตี้ยจริงๆม
<laughs>
องจากข้อเท้าจนถึงขนประมาณ
ค่ะ
3-4 เกล็ด
ค่ะ
นี่ถือว่าไก่แจ้เตี้ย
อ๋อนี่เตี้ยจริงๆนะเนี่ย
เตี้ยจริงๆ
ค่ะ
ตัวละ400 บาท
ค่ะ
คู่ละ700 บาทเหมือนกัน
โอ้คู่ละ 700
ค่ะไม่แพงไม่แพงไม่ขายไม่แพงราคาแต่ต้องได้จับได้
ค่ะ
อันนี้ไข่แล้ว
เห็นหน้าแดงเลย <laughs> ค่ะไข่ทุกวันไหมคะตอนนี้
ไข่แล้วจ้ะไข่แล้ว ไข่ทุกวันลูกน้องเก็บไปกินหมด
อ๋อหนูมาไม่ทันไข่ก็ ไข่ <laughs> ไปแล้วใช่ไหมเมื่อเช้า
ไข่แล้ว ใช่ใช่ไข่ไปแล้ว
EP ที่แล้วนี่เจอไข่กันเลยนะ
ใช่กำลังไข่เลยนะ
กำลังไข่เลยนะกำลังเบ่งไข่เลย คู่ละ700
คู่ละ700 บาทตัวละ
ขาเตี้ยนะ
400 บาทจากขาเตี้ยมาได้เลย
ขาสั้น ค่ะ
จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปอาทิตย์หนึ่งเข้ามาทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนทีหนึ่ง แจ้เตี้ยเหมือนกันแต่
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุเท่าๆกันละค่ะไล่ๆกัน 7-8 เดือนเหมือนกัน
7-8 เดือนไข่แล้วเหมือนกันนะ
ไข่แล้วเหมือนกันค่ะ 7-8 เดือนไข่แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ตัวละ400คู่ละ700เหมือนกันไก่แจ้เตี้ย
ค่ะ ก็ชอบสีไหนก็เลือกกันได้เลย
ใช่ค่ะชอบที่ไหนก็เลือกกันได้เลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะคะ เตี้ยเหมือนกันนะคะ
ไก่เตี้ยเหมือนกันค่ะไก่เตี้ยเหมือนกัน
ค่ะก็คู่ละ700เหมือนกัน
คู่ละ700เหมือนกัน
อันนี้ตัวเมียดำสนิทเลยเหรอคะเนี่ยตัวเมียอยู่ไหนลูก
ดำสนิทเลยค่ะ ตัวเมียดำสนิท
อันนี้ก็เริ่มไข่แล้วเหมือนกัน
เริ่มไปแล้วเหมือนกัน
มีให้เลือกหลายสีนะสีนี่จะหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาเรื่อยๆ
หมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งจะเข้ามาทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็จะเข้ามาทีหนึ่งลูกค้ามาดูได้ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์นี้อาจจะไม่ชอบเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็อาจจะชอบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มาดูได้เลย
ชอบตู้อย่างเดียวเลย
หนู
อันนี้เป็นมินิโคชินนะคะไก่แจ้มินิโคชินก็ตระกูลไก่แจ้ละค่ะแต่ว่ามันจะ
ค่ะ
ผิดแปลกกันตรงที่ว่าเขามีขนที่ขา มินิโคชินและตัวเขาจะสั้นป้อม
ค่ะ
มีขนที่ขามีหลายสีนะคะแต่วันนี้มีแค่สีเดียวสีนี้
ค่ะ ค่ะอ๋อปกติเนี่ยจะมีหลายสีแต่วันนี้เหลือแค่สีเดียว
จ้าปกติจะมีหลายสีวันนี้เหลือแค่สีเดียว
ค่ะไข่แล้วเหรอคะนี้
ไข่แล้วค่ะผู้เมียค่ะนี่ผู้เมียไข่แล้ว
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่นะคะนี้
ตัวละตัวละ400คู่ละ700เหมือนกันค่ะราคาเดียวกันเลย
ค่ะ โอ้ยหนูหิวเหรอลูกกินใหญ่เลยตัวเมียนิ่งเลยอะตัวผู้กินใหญ่เลย
กินโชว์กินโชว์
ค่ะมีเข้ามาตลอดไหมคะ
มีเข้ามาตลอดค่ะเรื่อยๆสับเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ตัวเมียนี่หน้าแดงแล้วนะไข่แล้ว
ไข่แล้วค่ะไข่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไก่แจ้นะคะ
ค่ะ
ขาวหางดำ
ค่ะ
แบบนี้ขาวหางดำ
ทั้งสองเลยใช่ไหมเนี่ย
ทั้งสองเลยค่ะขาวหางดำมีเป็นคู่
ค่ะอันนี้เป็นคู่ขาวหางดำ ค่ะ
ตัวละ400คู่ละ700บาทจ้ะ
ค่ะ
หรือว่าจะเอาตัวเดียวก็ได้นะคะแต่ว่าจะเอาตัวเดียวมันจะเหงา
ค่ะ ก็ถ้ารับเป็นคู่ก็คือ 400 ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นคู่ก็คือ700ตัวเดียวก็400จ้ะ
ค่ะ อันนี้ก็ไข่แล้วนะคะ
อันนี้เป็นนกเขาแขกค่ะ
นกเขาแขกค่ะ
นกเขาแขก ตัวละ120บาทจ้ะมีผู้เมียอยู่ในนี้ค่ะมีทั้งผู้ทั้งเมียถ้าลูกค้าอยากได้ก็มาดูได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แม่ค้าจับดูให้อยากได้ตัวผู้ก็ได้ค่ะอยากได้ตัวเมียก็ได้แม่ค้าจับให้
ค่ะ มีเยอะนะ
มีเยอะค่ะมีเยอะมีเข้ามาเยอะ
แล้วมีเข้ามาตลอด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีขาวก็มีนะคะมีขาวตาแดงก็มี
อ๋อแต่ก็คือราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันค่ะตัวละ 120บาท
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีมะพร้าวนะคะสำหรับให้นกอยู่นกหงส์หยกพวกนี้ค่ะมะพร้าวสองซีกนะคะเป็นมะพร้าวสองซีก สวยมากอยากโชว์ นี่แกะได้นะคะแกะได้นี่แล้วก็ดูข้างใน
ค่ะ อ๋อ
ข้างในเขาจะกลึงไว้สวยมากเลย
ค่ะเอาเขาคลึงไว้แล้ว
เขากลึงไว้สวยมากไม่ใช่มะพร้าวแกงนะคะเป็นมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> สำหรับให้นกอยู่โดยเฉพาะเลยเพราะว่าเขาทำแค่สองซีกเนี่ย
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะเนี่ย
จ้ะ
ลูกละเท่าไหร่คะ
ลูกละ 40บาทจ้ะลูกละ40บาท
40 บาทมีให้เลือกเยอะเลยนะข้างบนด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
40 บาท อุปกรณ์การเลี้ยงมีขวดน้ำไก่นะคะขวดน้ำ
ค่ะ
ถังข้าวขวดน้ำถังข้าว
ค่ะ มีอุป
พรมมีหมดมีพรมมี
ค่ะ
ถ้วยน้ำนก
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันเลยค่ะตอนนี้เปิด8
ค่ะ
โมงก็เปิดละ
เปิด8 โมงก็เปิดแล้ว
8 โมงเปิดแล้วตอนนี้
ถึงกี่โมงคะ
5 โมงเย็นค่ะ
เปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอาหารนกนะคะเป็นอาหารนกอันนี้เรียกว่าเขาใหญ่
ค่ะ
เอ้ยเขาเล็กเขาเล็กอันนี้เรียกว่าเขาเล็ก
ค่ะ หงส์หยกเขาทานได้ไหมคะ
หงหยกก็ทานค่ะแต่ว่าหงหยกเขาจะไม่ชอบเขาเม็ดดำมันจะแข็งเขาจะไม่ชอบถ้าเป็นหงหยก
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เขาจะชอบแบบนี้
โดย จริงๆต้องชอบแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็หงส์หยกโดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าเม็ดขาวนี่มันนิ่ม
ค่ะ ค่ะ
เม็ดขาวนี้นะคะ มันจะนิ่ม
อ๋อ หงส์หยกก็จะชอบ
นิ่มและนกหงส์หยกก็จะชอบ
ค่ะ ก็มีทั้งสัตว์ปีกนะ มีอาหาร มีอุปกรณ์การเลี้ยง
มีอาหารรวมด้วยนะคะนี่
ค่ะ
อันนี้รวม อันนี้รวม อันนี้เป็น lovebird cockatiel
อ๋อ lovebird cockatiel
13 ชนิดอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ
คือของ
lovebird cockatiel ทานได้
ใช่ค่ะของที่อยู่ในร้านนี้มีอะไรเจ๊ใส่หมดเลย
ค่ะ
ยกเว้นข้าวโพดไอเนี้ยไม่ได้ใส่
อ่าค่ะ
เนี่ยในร้านมีอะไรเจ๊ใส่หมดเลย แล้วก็มีไปซื้อนอกๆมาเหมือนเนี้ยทานตะวันเม็ดขาวอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
อ่า
อันนี้คือซื้อนอกมาใส่
ค่ะ
ข้าวโอ๊ตข้าวลายข้าวเม็ดมะเขือมีหมดในนี้ค่ะ รวม 13 ชนิดในนี้นะคะ
ค่ะ